คุณเคยฝันถึงอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาลหรือไม่ พื้นที่ว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ ความรู้สึกที่คุณเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆ ในจักรวาลอันไร้ขอบเขตนั้น สื่อถึงอะไรกันแน่ วันนี้อาจารย์เมฆามีคำตอบครับ ความฝันถึงอวกาศนั้น โดยทั่วไปแล้วมักจะสื่อถึงความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ การค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง มันอาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังมองหาความหมายที่ลึกซึ้งในชีวิต หรือกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ซึ่งนำมาซึ่งความรู้สึกเวิ้งว้าง แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ ๆ ครับ จงกล้าที่จะสำรวจสิ่งที่ไม่เคยรู้จัก แล้วคุณจะพบกับความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด และเลขนำโชคจากความฝันของคุณในครั้งนี้ก็คือ เก้า สอง เจ็ด ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณเต็มไปด้วยความโชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการทำนายฝันครั้งหน้า สวัสดีครับ